สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับ เรามาต่อกันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 1นะ อยู่ที่แบบฝึกหัด 5.2 งองูครับนะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หน้า 190 นะครับ ข้อ 4 ใหญ่ครับ ข้อ 4 ใหญ่ครับเขาจะให้สมการมาทั้งหมด 4 ตัวครับ 4 สมการแล้วให้ตอบ 5 คำถามครับ นี่ครับ 5 คำถาม เรามาเริ่มทีละสมการเลยนะครับ เรามาเริ่มที่สมการที่ 1 ครับนะเรามาเริ่มสมการที่ 1 ครับ สมการที่ 1เขาว่าไงครับ y เท่ากับลบ x ลบ4กำลัง2เราโฟกัสไปที่ตัวไหนก่อน ตัวนี้ครับเป็นลบ โฟกัสไปที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นค่า h h เครื่องหมายตรงข้ามครับ ถ้า h เป็นลบ อันนี้เป็นลบ4 h ก็ต้องเป็น 4 สิ่งแรกเลยเขาถามว่ากราฟนี้เป็นคว่ำหรือหงายครับนะ เราก็ตอบครับข้อ 1 กราฟนะครับ เป็นพาราโบลาคว่ำครับทำไมถึงเป็นคว่ำเพราะอะไร นี่ไงค่า a เป็นลบ เป็นกราฟคว่ำพอเป็นกราฟคว่ำข้อ 2 เราก็จะเลือกตอบได้ครับ มันจะมีจุดอะไรครับ จุดต่ำสุดครับ ขอโทษจุดสูงสุดครับ กราฟคว่ำจะมีจุดสูงสุด ของกราฟคือจุดสูงสุดก็คือจุดยอดนั่นเอง h เป็นอะไร h เป็น 4 y เป็น 0ได้ตัวนี้นะครับ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 ว่าค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของ y ค่าข้อ 3 ครับ อันนี้จะมีค่าสูงสุดครับ เพราะมีจุดสูงสุดก็จะมีค่าสูงสุด ค่าสูงสุดของ y ครับผม คืออะไรครับ คือ 0 ครับ คือค่า y เห็นไหม มีแกนไหนเป็นแกนสมมาตรครับ ข้อ 4 ครับ เส้นตรงใดเป็นเส้นแกนสมมาตร เส้นตรง h ครับ เส้นตรง x เท่ากับ h ครับ x เท่ากับ 4 เป็นแกนสมมาตร เป็นแกนสมมาตร ตัวนี้ข้อ 5 ครับ ข้อ 5เขาถามอะไรครับ ตัดแกน x และแกน y ที่ไหน ตัดแกน x และแกน y ที่ไหนนี่ แทนค่าทีละตัวครับ อยากรู้ว่าจุดตัดแกน x ครับ จุดตัดแกน x ครับ คือ วิธีการหาจุดตัดแกน x ก็คือแทนอะไรครับแทน y เป็น0ครับ แทน y เท่ากับ0จะได้ อะไรเอ่ยจะได้แทน y เป็น0ก็จะได้0เท่ากับ ลบ x ลบ4กำลัง2แก้สมการหาค่า x ครับ เอากำลัง2ออกไปได้เลย นั้นแสดงว่าตัวนี้ครับเหลือแค่ x ลบ4เท่ากับ0ย้าย4ไป x เท่ากับ4นะลบตัวนี้ก็ย้ายข้างไปได้เลยครับเอาออกไปได้เลย นะกำลัง2ตัวนี้0นั้นแสดงว่าก้อนนี้ต้องเท่ากับ0ครับ นี่ก้อนนี้ต้องเท่ากับ0นี่ไง ลบตัดไปได้เลยนี่ตัดได้เลยตัดได้เหลือก้อนนี้เท่ากับ0นะครับหรือว่าย้ายข้างสลับฝั่งกัน นะครับอยากให้กำลังสองหายใส่รูททั้งคู่รูท0ก็ได้0ลบหายไปแล้วนะครับตอนนี้ นะครับได้ x เท่ากับ4นั้นแสดงว่าจุดตัดแกน x ก็คือ x เป็น4 y เป็น0นี่คือจุดตัดแกน x อีกตัวหนึ่งต้องเป็นจุดตัดอะไร จุดตัดแกน y ครับ อันนี้ต้องหาทั้งสองตัว อีกอันหนึ่งคือจุดตัดแกน y ครับจุดตัด แกน y จุดตัดแกน y คือหาจุดตัดแกน y แทนอะไรครับแทน x เป็น0ครับ จะได้ y เท่ากับลบ0ลบ4กำลัง2เท่ากับลบอะไรครับลบ16ครับ นั้นแสดงจุดตัดแกน y ก็คือ x เป็น0 y เป็นลบ16ตัวนี้ครับก็จบนี่คือ1ข้อสมการที่1เยอะไหมเยอะนะ ครับมี4สมการครับ ไปดูต่อครับ สมการที่2ครับลบนะอันนี้ สมการที่2โจทย์ว่าไงเอ่ย ค่อยๆแก้ไป y เท่ากับ ลบ3 x บวก2กำลัง2ค่า h เป็นไร บวก2ใช่ไหม h ต้องเป็นลบ2ตัวนี้เป็นลบกราฟที่ได้เป็นกราฟคว่ำถูกต้อง จุดสูงสุดครับกราฟคว่ำจะมีจุดสูงสุดอยู่ที่ h ครับ h อยู่ที่อะไรอันนี้ลบ2นะ h อยู่ที่ ลบ2ค่าสูงสุดก็คือค่า y เหมือนเดิมครับนะ y เท่ากับ0แกนสมมาตรเปลี่ยนครับ แกนสมมาตรเปลี่ยน แกนสมมาตรเป็น x เท่ากับ h ครับ h เป็นลบ2เป็นแกนสมมาตรจุดตัดแกน x แกน y ก็เปลี่ยน หาจุดตัดแกน x แทน y เป็น0ครับ หาจุดตัดแกน x แทน y เป็น 0 ก็จะได้ 0 เท่ากับลบ3คูณกับ x บวก2กำลัง2เห็นนะได้ตัวนี้ เอาลบ3ย้ายไปหาร ก็จะเหลือ 0 เท่ากับ x บวก2กำลัง2นี่ไงเอาลบ3มาหาร ก็ได้0อยู่ดี โอเคไหม ก็ได้0อยู่ดี นะครับนี่ย้ายลบ3ตัวนี้มาหาร0หารลบ3ก็ตอบ0ก็เหลือก้อนนี้กำลัง2อยากให้มันหายก็เอา รูทมาใส่ทั้งสองข้างก็จะเป็น x บวก2ย้าย2มาก็จะได้ x เท่ากับลบ2นั้นจุดตัดแกน x อยู่ที่ x เป็นลบ2 y จะเป็น0จุดตัดแกน y ครับ จุดตัดแกน y ลบ หาจุดตัดแกน y แทนอะไรเป็น0แทน x เป็น0ครับ พอเราแทน x เป็น0เราก็จะได้อะไรครับได้เป็น y ครับผมเท่ากับลบ3 x เป็น0บวก2กำลัง2ได้เป็น4คูณ3ได้ลบ12 x เป็น0 y จะเป็นลบ12ตัวนี้ครับนี่คือข้อ2ก็เสร็จละเร็วขึ้น เพราะว่าแพทเทิร์นบางตัวครูคงมันไว้นะครับ หาจุดตัดแกน x แกน y น่าจะหาคล่องจากคลิปที่แล้วหาจุดตัดแกน x แทน y เป็น0หาจุดตัดแกน y แทน x เป็น0ตรงข้ามกันนะครับไปดูสมการที่3ครับลบแล้วนะ สมการที่3ครับ y เท่ากับ4คูณกับ x ลบ1ส่วน2กำลัง2 h เป็นอะไรเอ่ย h เป็นเครื่องหมายตรงข้ามเป็นลบ1ส่วน2ก็ต้องเป็น1ส่วน2 4เป็นบวกกราฟที่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นกราฟอะไร เป็นกราฟหงาย พอเป็นกราฟหงายจะมีจุดต่ำสุด นะครับ จะมีจุดต่ำสุดนะครับของกราฟ พอมีจุดต่ำสุดก็จะมีค่าต่ำสุดนะครับนี่มีค่าต่ำสุด y เท่ากับ0เหมือนเดิม เส้นตรงใด จุดจุดจุดกูลืมแก้ตรงนี้ h ครับก็คือลบก็คือ1ส่วน2ไม่มีลบ1ส่วน2แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับ h 1ส่วน2เป็นแกนสมมาตรนะครับ ได้ตัวนี้จุดตัดแกน x แกน y ทำเหมือนเดิมครับ หาจุดตัดแกน x ก็แทน y เป็น0ครับเราก็มาเริ่มแทน y เป็น 0นะครับเท่ากับ 4 คูณกับ x ลบ1ส่วน2กำลัง2ถ้าเรามองแบบเร็วๆเลยเราก็มองแค่ก้อนนี้ให้มันเท่ากับ0ครับ นั่นแสดงว่าได้0เท่ากับ x ลบ1ส่วน2ย้าย1ส่วน2ไปก็เป็น1ส่วน2บวกกับ0ก็ได้1ส่วน2ได้ x เป็น1ส่วน2 y เป็น0นี่เราจะสังเกตมันจะคล้ายกับจุดต่ำสุดสุดสูงสุดเสมอ แทน y เป็น0ครับ โอ้ยตรงนี้กูเขียนผิดนะข้อที่แล้วต้องเอา e คำตอบตรงนี้ ไปใส่ไว้ตรงนี้ นี่คือตรงนี้ กูว่าอยู่ นี่ตรงนี้นะแก้ไขให้นิดนึงนะครับพลาดได้นิดหน่อย นะครับทีนี้ครับมาแทน x เป็น0มั่ง ก็จะได้ y เท่ากับ4 x ลบ1ส่วน2กำลัง2แทน x เป็นอะไรครับแทน x เป็น0แทน x เป็น0ครับ มันก็จะได้1ส่วน4นี่มันก็จะได้4ข้างในก็จะได้เป็น1ส่วน4กำลัง2เป็นบวกเสมอ1กำลัง2ได้1 2กำลัง2ได้4ตัดกันหายเหลือ y เท่ากับ1นี่ตัดกันได้ นั่นแสดงว่าพิกัดจุดที่ตัดแกน y ก็คือ0กับ1นั่นเอง เนาะนี่สมการที่3ได้ตัวนี้ นะอ่ะไปดูต่อ สมการ สุดท้ายครับสมการที่4ครับ สมการที่4โจทย์ว่าไง1ส่วน3 x ลบ3กำลัง2เป็น1ส่วน3ครับ กราฟเป็นหงายอยู่แล้ว h เป็นอะไร h เป็นลบ3 h ต้องเป็น3อันนี้เป็นลบ3 h ต้องเป็น3เฉยๆนี่อันนี้เป็นลบ3 h ที่ได้ก็เป็น3เป็นกราฟหงาย จุดหงายไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากครับมีจุดต่ำสุดครับจุดต่ำสุดจะอยู่ที่30ค่าต่ำสุดจะมีอยู่ที่ค่า y เท่ากับ0 x เส้นตรง x เท่ากับ h ครับ เป็นแกนสมมาตรนะครับ แล้วก็จุดตัดแกน x แกน y ครับลบมันหน่อย จุดตัดแกน y จุดตัดแกน x แทน y เป็น0ก็จะได้0เท่ากับ1ส่วน3คูณกับ x ลบ3กำลัง2ตัวนี้ ย้าย3ขึ้นไปคูณก็จะเหลือ0เหมือนเดิมก็เท่ากับ x ลบ3เลยเร็วๆได้ x เท่ากับอะไร x เท่ากับ3นี่ไงก็จะเป็น3 0จุดตัดแกน y ทำเหมือนเดิมแทนอะไรเป็น0แทน x เป็น0 แทน x เป็น 0 ก็จะได้ y เท่ากับ1ส่วน3 0ลบ3กำลัง2ได้เป็น1ส่วน3คูณกับ9ตัดกันได้เหลือ3ตัดกันยังไง3 1 3 3 3 9นั่นแสดงว่าจุดตัดแกน y อยู่ที่0กับ3ครับประมาณนี้ ก็จะจบละ นะ4ข้อ4สมการอันนี้สมการที่4นะครับบอกจุดตัดแกน x แกน y ได้ครับนะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ไปดูต่อข้อ5ครับ ข้อ5ครับ เขาจะให้เรา ให้สมการตัวนี้มา และให้เราหาสมการ ที่กำหนดให้ก่อนว่ามันเป็นอะไร การหาสมการที่กำหนดให้ครับตัวที่เราจะเริ่มได้เราจะเริ่มจากมันอยู่ที่พิกัด00เห็นไหม การที่มันอยู่ที่พิกัด00แสดงว่ารูปทั่วไปของมันครับ รูปทั่วไปของมันจะอยู่ที่อะไรครับ นะรูปทั่วไปของมันก็คือเป็นกราฟคว่ำ นะครับเป็นกราฟคว่ำ เป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ รูปทั่วไปที่เราจะได้ก็คือนะ จะได้ก่อนนะจะได้ y เท่ากับ ลบ a x กำลังสองนี่คือกรณีที่มันอยู่ในรูปทั่วไป00รูปแรกเลย จุดวกกลับหรือว่าจุดยอดอยู่ที่จุด00จะใช้สมการนี้ แต่ถ้ามันเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันจะบวกเข้ามาอีกนะครับ เราก็เลือกจุดมาแทนครับเราเลือกจุดมาแทนเพื่อหาค่า a ครับ เลือก นะครับเลือกจุดไหนก็ได้ครับจุดไหนจุดลบ2ลบ2มาแทน ลบ2ลบ4มาแทน ก็จะได้เป็น y เป็นลบ4เท่ากับลบ a ลบ2กำลัง2ก็จะได้เป็นลบ4เท่ากับลบ a คูณกับ4ย้าย4มาหาร ก็จะเหลือลบ1เท่ากับลบ a แสดงว่าได้ a เท่ากับ1ได้ตัวนี้อันนี้หาร4ทั้งสองข้าง ตัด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 เหลือลบ1นี่ฝั่งนี้เหลือ a ก็เหลือ a เท่ากับ1เมื่อเราได้ a เท่ากับอะไรครับ เมื่อเราได้ a เท่ากับ1เราเอาไปแทนครับ เอาไปแทน จะได้ y เท่ากับลบ a ก็คือลบ1เนี่ยลบ1 x กำลัง2เราไม่เขียนอะไรอยู่แล้วเราไม่เขียน1อยู่แล้วนะครับเขียนแค่ลบ x กำลัง2ก็พอ นี่ได้ตัวนี้นะนี่คือเป็นกราฟคว่ำจริงๆไม่จำเป็นต้องแทน a ตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะได้ a มาเป็นลบ1มาแทนทีหลังก็ได้เหมือนกัน นี่คือข้อ1ครับเราหาสมการกราฟ ต่อไปข้อ2เขาบอกว่าถ้าเลื่อนขนานกราฟที่กำหนดให้ไปตามแกน x ครับ เลื่อนกราฟที่ได้เนี่ยครับนี่เลื่อนกราฟที่ได้นี่ นี่เอ้ยเนี่ยตรงอยู่ ไปตามแกน x ครับไปทางขวากี่หน่วยไปทางขวา2หน่วย1 2สังเกตครับค่า h จะเปลี่ยนครับ เห็นนะค่า h จะไปอยู่ที่จุดอะไรครับตรงนี้2อะไร2 0 2มันจะอยู่ที่ไหนได้ครับนั้นข้อ2สมการข้อ2ก็จะได้เป็น y เท่ากับ ลบ ไปทางแกน x x ก็จะเปลี่ยนไปทางขวา2หน่วยลบ2กำลัง2โอเคไหมจะได้ตัวนี้ออกมานะครับนี่คือเลื่อนไปทางขวาต่อไปถ้าเลื่อนไปทางไหนครับเลื่อนไปทางซ้ายบ้างอะ ต้อง copy ถ้าอยู่ตรงนี้เลื่อนไปทางซ้าย4หน่วยปุ๊บอยู่นี่อยู่ที่อะไรครับลบ4ตรงนี้เป็นลบ4 0สมการข้อ3ก็จะได้เป็นอะไรครับ y เท่ากับลบ x บวก4ครับ กำลัง2นะค่า h เครื่องหมายมันจะตรงข้ามถ้าเป็นลบ4มันจะเป็นบวก4ถ้าเป็น2มันจะเป็นลบ2นี่คือเทคนิคในการทำ ถ้าเราจะดูความเข้าใจเล็กๆน้อยๆ ก็ดูได้เพิ่มเติมนะครับผมนะ คราวนี้ก็เสร็จครับ โอเคไหม ต่อไปข้อ6ครับข้อ6เขาให้หาสมการครับ สมการรูปนี้กราฟติดแกน x กราฟ ติดกราฟหงาย ตัวนี้ก่อนเป็นกราฟหงาย พอเป็นกราฟหงายอะไรครับ อยู่จุดยอดนะครับจุดยอด อยู่บน แกน x จะได้ครับ จะได้รูปไหนจะได้รูปนี้ครับ y เท่ากับ a x ลบ h กำลังสอง จุดยอดอยู่ที่อะไรครับจุดยอดหรือว่าจุดวกกลับจุดต่ำสุดอันเดียวกันจุดยอด อยู่ที่อะไรครับ4อะไร4 0แสดงว่าตัวนี้เรารู้ไหมนี่อันนี้4นี่คือค่าอะไร4นี่คือค่า h นะ โอเคไหม แล้วก็เลือกมาสักจุดหนึ่งครับ เลือกจุดอะไรดีเลือกจุด22อ่ะเลือกจุด22มาแทน นะครับแทน เพื่อหาอะไรเพื่อหาค่า a ครับจะได้ครับ y เป็นอะไร y เป็น2 a ไม่รู้ x ก็เป็น2 h เป็นอะไร h เป็น4กำลัง2เนี่ย h เป็น4อันนี้ตัว x อันนี้ตัว y เอามาแทนในนี้ a ก็จะโผล่มา อันนี้ก็ได้เป็น2เท่ากับ a ลบ2ลบ4ได้ลบ2ลบ2กำลัง2ได้4ย้าย4มาหารหรือว่าหาร4ทั้งสองข้าง หาร4ทั้งสองข้าง ตัดไป ด้านขวาเหลืออะไรเหลือ a ด้านนี้เหลือ1ส่วน2ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ ได้ a ยัง เมื่อได้ a แล้วทุกอย่างก็ very happy ครับ จบ ดังนั้นครับ ดังนั้นสมการนะครับพาราโบลาคือ y เท่ากับ a x ลบ h คือลบ 4กำลังสองนั่นเอง โอเคไหมได้ตัวนี้ นี่คือสมการของข้อนี้ เอาจุด88มาแทนก็ได้ ไม่เชื่อ ถ้า x เป็น 8 นะ8ลบ4เหลือ 4 4กำลังสองได้ 16 16คูณกับ1ส่วน2ตัดเหลือ 8 ได้ y เป็น 8 ถ้า x เป็น 8 ได้ y เป็น 8 ครับ นี่ไงจุด88 ก็อยู่บนกราฟเดียวกันนะครับ ก็จบนะ สังเกตการหากราฟ การหาสมการกราฟหากลับเนี่ยจะยากหน่อย เราต้องวิเคราะห์ก่อนเลยเป็นกราฟติดแกน x ว่ะ นั้นแสดงรูปทั่วไปจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ากราฟอยู่ที่จุดกำเนิด รูปทั่วไปจะเป็นตัวนี้ทำไมถึงติดลบอ๋อเพราะเป็นกราฟคว่ำไงนะได้ตัวนี้ โอเคนะ แยกแยะให้ออกว่า เอ้ยทำไมข้อที่แล้วครูถึงใช้ตัวนี้ทำไมข้อนี้ถึงใช้ตัวนี้ เพราะว่าสังเกตพาราโบลามันไม่ได้อยู่ที่จุดเดียวกันครับ ถ้ามันอยู่ที่จุดกำเนิดจะใช้ตัวนี้ แต่ถ้ามันลอยอยู่บนแกนไหน ถ้ามันลอยอยู่บนแกน x จะใช้ตัวนี้ แต่ถ้ามันลอยอยู่บนแกน y อ่ะ เราจะใช้ตัวนี้ครับ y เท่ากับ a x กำลังสองบวก k นะ อันนั้นจากคลิปที่แล้วนะครับผม โอเคเนาะ ฝากทบทวนแยกรูปพาราโบลาแต่ละรูปออกให้ชัดเจนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ